โอเคครับ พอดีผมได้อ่าพัสดุมาชิ้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันว่าคืออะไรนะครับ นี่เห็นจากตรงนี้ก็น่าจะรู้แล้ว เห็นไหมอ่าเป็นคีย์บอร์ดนะครับ Marvo Blue Switch จากอ่าร้าน Hardware Rally นะครับ อ่าใครสนใจเดี๋ยวจะทิ้งทิ้งลิงก์ไว้ด้านด้านใต้นะครับ เดี๋ยวจะมาแกะกันเลย นี่นะครับ อืม นี่นะครับ ตัวกล่องก็จะมี ประมาณนี้ detail กล่อง โอเค เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่ก็ภายในกล่องนะครับ ก็จะเป็นจะมีอ่าเขาเรียกอะไร เป็นเหมือน กระดาษห่อมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ดูตัวคีย์บอร์ดกัน โอเค ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีใบ ใบนี่นะครับ เหมือนเขาเรียกอะไรนะ อ่า เป็นวิธีการใช้นะครับ เป็นคู่มือนะครับ นี่เนาะ เก็บใส่กล่อง โอเค นี่นะครับ ตัวคีย์บอร์ดก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นคีย์บอร์ด mechanical นะครับ สามารถ รองรับการกดได้ถึง ห้าสิบ ล้านครั้งนะครับ เป็นแบบ Blue Switch นะครับ ก็นี่มี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ครับ พร้อมเสียบใช้งาน ครับ ส่วนมาดูทางด้านของเสียงกดนะครับ เสียงกดก็พอใช้งานได้นะครับ ก็ Blue Switch ทั่วไปเนาะ ก็กดมันอยู่เหมือนกันครับ ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันตอนผมเสียบไฟเสร็จเนาะ อันนี้คือคีย์บอร์ดหลังจากเสียบไฟเสร็จเรียบที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากเสียบมาก็จะประมาณหน้าตาประมาณนี้นะครับ เป็นไล่ลงมานะครับ แดงเหลืองเขียวฟ้าชมพู ส่วนส่วนต่อไปนะครับ ส่วน โหมดไฟนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีโหมดไฟอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นโหมดอ่าเหมือน reading นะครับ เหมือนตัว ทั่วๆไปนะครับ เป็นกระพริบนะครับ ต่อไปเป็นโหมดอ่าเหมือนไล่นะครับ เป็นเหมือนงูนะ ไล่ ตามลงมานะครับ ก็เราสามารถลดไฟเพิ่มไฟได้นะครับ กด เอฟ เอ็น แล้วก็ขึ้นหรือลงนะ เป็น random นะครับ เป็นเหมือนกระพริบ เป็น เป็นเส้นเนาะ อันนี้ก็กระพริบตาม ไล่ลงมานะครับ อันนี้จะบอกว่าเป็นเวฟก็ไม่ไม่เชิงนะครับ โหมดต่อไป เป็นโหมดไล่ไล่มาจากฝั่งนี้นะครับ เข้าหากันตรงกลาง อันนี้เหมือนเหมือนสวมกันนะครับปึ๊บอย่างนี้ อันนี้คืออะไรเอ่ย ปิดไฟหรือเปล่า น่าจะปิดไฟนะครับโหมดนี้หรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็น่าจะปิดไฟ โอเค เปิดไฟปึ๊บ นี่ค่อยๆดับครับ โอเค ดับแล้วก็ติดใหม่นะครับ ไล่ไล่มาจากฝั่งนี้ อันนี้กดกดแล้วก็เป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นเหมือนคลื่นออกไปนะครับ ตามที่เรากด เอามาปุ่มที่เรากด อันนี้ก็น่าจะค้างนะครับ ก็ส่วนไฟผมว่าน่าจะมีประมาณนี้เนาะ ก็ ถามว่า ไฟมันสวยขนาดนั้นไหมผมผมตอบเลยนะว่ามันไม่ ไม่ขนาดนั้นนะครับ ถ้าเทียบกับแบบ ตัวอื่นๆนะ อย่างแบบตัวเก่าผมใช้ Black Widow ใช่ไหมอะไรแบบของ Razer นะครับ ก็จะไฟดูดีกว่านี้มากนะครับ แต่แบบ มันกดไม่ค่อยติดแล้วก็เลยซื้อตัวนี้ถูกๆมาลองใช้ดูนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ไป ลองหาดูกันได้ ก็ ส่วน feeling การกดนะครับ ผมว่าก็ก็พอใช้ได้นะ เสียงก็ Blue Switch ก็ ก็ดีเลยนะครับแบบนี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะ Blue Switch Blue Switch ก็เดี๋ยวจะลองให้เทียบไฟดูนะครับ กับกับอีกตัวหนึ่งนะครับ กับที่ผมบอกนะว่าไฟมันไม่ได้สวยขนาดนั้น อ่า นี่นะครับ อันนี้คือลองเทียบกับตัวอ่า Black Widow นะครับ คือไฟของ Black Widow จะแบบเขาเรียก จะ smooth กว่าเยอะนะครับ คือทำคือทำมาแบบ smooth smooth มากนะครับของ Razer นะ ก็ตามราคานะครับ ถามว่าตัวนี้ ตัวนี้คือคุ้มราคาไหมผมว่าสำหรับส่วนตัวผมนะ ผมว่ามันคุ้ม เพราะว่าเป็นเป็นได้ Blue Switch นะครับ แล้วก็ เอ่อ ก็ ไฟผมก็ไม่ค่อยได้สนใจนะครับ ก็คือ ก็เพื่อนๆก็ลองหาซื้อมากันได้นะ เพราะว่าคุ้มราคากดสนุกกดมันเสียงลั่นๆนะครับ Blue Switch ก็เดี๋ยวจะให้ดูไฟไฟของ Black Widow นะ ที่ผมบอกว่า ว่ามัน smooth ต่างกันเยอะ เดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบกันดู โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ลองปรับตัวเลเซอร์ผมเป็นไฟอย่างนี้นะครับ ก็สามารถ เห็นความต่างได้อย่างชัดเจนเนาะ ก็แบบ เออ คืออย่างว่านะครับ ตามราคานะครับ ตัว Razer ก็แพงกว่า โอ้แพงกว่ามากนะครับ สามารถซื้อนี้ได้หลายตัว แต่แบบ อ่า ก็ตัวไทยๆนะ ไฟก็เทียบกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่แบบ ก็เป็น Blue Switch ก็กดสนุกนะครับ ส่วนเรื่องอ่าของวัสดุนะครับ เป็นพลาสติก พลาสติกเหมือนกันนะครับ แต่แบบ เกรดจะคนละเกรดกันนะครับ ตัวตัวนี้จะแบบ อ่า ดีดี จะแบบลื่นๆนะครับ แต่ส่วนตัวนี้จะ สักๆถามว่าต่างกันมากไหมก็ ก็พอสมควรนะครับ แต่ก็ตามราคานะครับ โอเคครับสำหรับการเปรียบเทียบเนาะก็ นิดหน่อยพอนะ พอปากหอมคอ โดยสรุปนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ ซื้อมาใช้งานนะครับ คุ้มราคาแน่นอนครับ เพราะว่ามีการรับประกันหนึ่งปีนะครับ อ่าแล้วก็ ส่วน การใช้งานต้องรอดูไปสักระยะหนึ่งนะครับ ว่ามีปัญหาปุ่มเบิ้ลปุ่มอะไรไหม หรือกดไม่ติดอะไรหรือเปล่าของ Marvo นะครับ เค จี เก้าศูนย์สอง นะครับ Mechanical Blue Switch โอเคครับ ทางด้านของตำหนิผมว่าผมเจอไหม อันนี้ใช่ตำหนิหรือเปล่า นี่ครับ ดูตรงเลขสองนะครับ ตัว ตัว พวก เขาเรียกอะไรสกรีนมาไม่ได้เนียบขนาดนั้นนะครับ เลขสอง ตัว แอนนะครับ อะไรประมาณนี้ ก็ตามราคานะครับ คุณภาพวัสดุเป็นพลาสติกนะครับผม ก็สนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ คีย์บอร์ด Marvo เค จี เก้าศูนย์สอง